อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO BED อีกแล้วนะครับ ผมเบส RDD Car Center ครับ คุณลูกค้าในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลครับ เพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย วันนี้นะครับผมมาอยู่กันที่โกดังบางนานะครับ แล้วก็พาคุณลูกค้านะครับมาเจอกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เข้ามาใหม่ในสต็อกล่าสุดแล้ว ราคาตอนนี้มาแล้วครับ พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชม ยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO BED Channel ผมไปด้วยครับ ผมเบส RDD Car Center ยินดีให้บริการทุกท่านเลย มาครับวันนี้ผมพาคุณลูกค้านะครับมาเจอกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีคุณลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วเป็นกระบะ 4 ประตู ปีใหม่ด้วยนะครับกับเจ้าข้างผมคันนี้เลยครับ Isuzu D-Max นะครับ V-Cross นะครับ 4x4 MT นะครับตัวนี้เป็นขับ 4 นะครับเป็น Diff Lock ด้วยนะครับคุณลูกค้า กับราคาค่าตัวตั้งขายนะครับอยู่ที่ 789,000 บาทครับแล้วเลขหลักไมล์คันนี้ 60,000 กว่ากิโลครับ น้องๆรถ test ได้เลยนะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับยังไงโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 092 378 9472 นะครับผมขึ้นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ QR Code ไลน์ไว้ให้แล้วนะครับเรียนแบบนี้ครับว่ารถแบบนี้กลุ่มนี้นะครับเข้ามาคันนี้เป็นคันที่สวยที่สุดนะครับแล้วมีเข้ามาเพียงคันเดียวด้วยครับปีใหม่มากนะครับอย่างที่ผมเน้นไปว่าเป็นปี 2022 นะครับเลขหลักไมล์60,000 กว่ากิโลเมตรนะครับคุณลูกค้าฟังไม่ผิดครับมันคือรถเช่าจริงๆแต่มันคือรถเช่าสั้นนะครับแล้วตอนนี้บริษัทนำออกมาขายนะครับให้กับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบในรถปีใหม่ๆนะครับที่กำลังมองหาในรถปีใหม่ๆอยู่แล้วอยากได้ในตัวรุ่น 4x4 แล้วชื่นชอบเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแบรนด์ Isuzu ด้วยเนี่ยพลาดไม่ได้เลยครับกับคันนี้นะครับ V-Cross 4x4 เกียร์ manual ปี 2022 ครับราคานะครับอย่างที่ผมเน้นไป 789,000 บาทครับคุณลูกค้าเดี๋ยววันนี้นะครับผมมาเดินดูกันว่าคันนี้เนี่ยสวยจริงไหมเดิมจริงไหมและบอกแบบนี้เลยครับภายในผมยังได้กลิ่นจากโรงงานอยู่เลยนะครับถ้าในกล้องมันสามารถถ่ายทอดกลิ่นได้ผมอยากจะใส่เข้าไปด้วยนะครับผมเองยังรู้สึกว้าวเลยนะครับกับคันนี้ที่เข้ามากลิ่นใหม่โชยเลยครับคุณลูกค้าเหมือนรถที่อยู่ในโชว์รูมเลยเดี๋ยวเรารีบไปรับชมกันเลยครับสำหรับคันนี้ไปเลยครับ มาครับคุณลูกค้าตอนนี้ฝนเริ่มลงแล้วนะครับแต่หยุดผมไม่ได้นะครับบอกแล้วว่าของมันสวยของมันดีต้องรีบถ่ายทอดนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าที่เป็น FC รออยู่นะครับมาเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu D-Max V-Cross นะครับปี 2022 เกียร์ manual 4x4 นะครับ Diff Lock ด้วยนะครับคุณลูกค้าและคันนี้นะครับผมบอกได้เลยเลขหลักไมล์60,000 กว่ากิโลกับราคาค่าตัว 789,000 บาทครับเดินดูสีสันภายนอกนะครับริ้วรอยน้อยมากนะครับคุณลูกค้าเนี่ยไล่เดินดูตั้งแต่ฝากระโปรงเลยเห็นไหมครับฝนตกแล้วนะเป็นเม็ดเลยนะครับผมยังไม่หยุดถ่ายทอดให้คุณลูกค้าเห็นนะครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับนี่ดูได้เลยนะครับสวยๆเนียนๆทุกอย่างติดครบหมดนะครับอันนี้คือสีสันภายนอกแล้วยางนะครับที่ได้มาเป็นยางติดรถรู้สึกยางจะเป็นยางปีใหม่ด้วยเพราะว่ายางตัวนี้เป็นแบรนด์ไทยนะครับเขาอาจจะไม่ได้ระบุปีมาชัดเจนแต่ผมให้ดูตัวเนื้อยางก่อนเลยนะครับเนี่ยยังคงนิ่มนะครับใช้งานได้อีกนานนะครับภายในปีกนกคอม้าต่างๆนะครับยังคงสวยนะครับไม่มีสนิมนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามเน้นย้ำและถ่ายทอดให้คุณลูกค้าเห็นเลยนะครับผมบอกแล้วว่าเนียนเนียนจริงๆครับคันนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับต้องรีบนะครับเพราะว่าหนึ่งเดียวคันเดียวเท่านั้นนะครับสีสันภายนอกยังคงสวยนะครับแล้วก่อนส่งมอบเรามีการเก็บรายละเอียดตามใบเคลมนะครับให้รอบคันนะครับพร้อมทำสปาภายนอกภายในก่อนส่งมอบนะครับเห็นไหมครับดิฟล็อกไฟฟ้าฝนตกหนักแล้วครับตอนนี้โอ้โห มาครับไม่เป็นไรถ่ายกันต่อครับไม่กลัวฝนอยู่แล้วนะครับนี่ให้ดูโครงสร้างนะครับเห็นไหมครับนี่เดิมๆนะครับด้านซ้ายนะครับด้านขวาเป็นไงครับเดิมๆโอ้โหเริ่มหนักแล้วครับฝนตอนนี้ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับคุณลูกค้าบอกเลยว่าหนักจริงๆโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในคันนี้กันนะครับว่าสวยจริงไหมเนียนจริงไหมเดิมจริงไหมสำหรับเจ้า V-Cross 3.0 ครับไป โอ้โหฝนตกหนักมากครับคุณลูกค้าบอกเลยครับว่าเรียวๆนะครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับยังไงยังคงรีวิวให้กับทางคุณลูกค้านะครับที่เป็น FC ในช่อง BRUNO BED Channel นะครับได้รับทราบกับรถที่เข้ามาใหม่นะครับในเจ้าคันนี้เลยนะครับกับ Isuzu D-Max V-Cross 3.0 MT เกียร์ manual นะครับเป็นตัว 4x4 diff lock ไฟฟ้าด้วยมาเดี๋ยวผมไปดูภายในกันครับตอนนี้เข้ามาอยู่ในรถแล้ว นี่เลยครับเป็นไงครับอันนี้เป็นภายในนะครับของเจ้า D-Max คันนี้นะครับผมเห็นไหมครับตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับเป็นเกียร์6 speed นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับพร้อมกับนี่เลยครับ diff lock นะครับตัว 4x4 นะครับและนี่เลยครับเลขหลักไมล์ คุณลูกค้าสังเกตไหมครับ 64,579 กิโลเมตรนะครับผม อันนี้ไม่จกตากันเลยนะครับคุณลูกค้าอย่างกับรถ test drive เลยนะครับผมบอกได้เลยนะว่าภายในเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับท่านใดที่สนใจและกำลังมองหาอยู่นะครับในแบรนด์ Isuzu 4x4 ขับ 4 นะครับผมบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับคันนี้นี่เนียนๆนะครับดูภายในนะครับ เนี่ยถ้ามันถ่ายทอดกลิ่นได้นะครับผมจะถ่ายทอดกลิ่นให้คุณลูกค้าได้รับชมเลยนะครับว่าภายในเนี่ยกลิ่นโรงงานยังอยู่นะครับมันเป็นกลิ่นโรงงานเลยครับเหมือนรถที่อยู่ในโชว์รูมเลยครับคุณลูกค้าแล้วคุณลูกค้าดูนี่ครับกาบประตูข้างนะครับดูเบาะนะครับต่างๆนะครับหนังยังคงดีหมดทุกอย่างนะครับผมถ่ายให้เห็นกันแบบนี้เลยนะนี่ครับหนังทุกอย่างยังคงดีนะครับเดิมสนิทนะครับไม่ได้มีแตกไม่ได้มีขาดเลยนะครับคันนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ปล่อยเช่าแต่ว่าเช่าสั้นมากนะครับ มาครับคุณลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่สงสัยว่าซื้อรถหมดสัญญาเช่าไปแล้วเนี่ย ระบบยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับอ่ะมาครับสำหรับคันนี้นะครับ V-Cross นะครับ 4x4 นะครับเกียร์ manual นะครับ 3.0 นะครับอันนี้ผมใช้ในโหมด โหมดขับ 2 ธรรมดาก่อนนะครับอ่ะผมใส่เกียร์นะครับไปเกียร์1นะครับตอนนี้นะครับอ่ะผมเคลื่อนหน้าไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ปกตินะครับคุณลูกค้า ไม่มีอะไรเลยนะครับต่อไปนะครับผมจะปรับนะครับให้มาอยู่ในโหมด 4 High นะครับ รถเลื่อนอยู่นะครับเราสามารถปรับไปในโหมด 4 High ได้เลยนะครับพอเราปรับโหมด 4 High นะครับระบบจะขึ้นแจ้งเตือนนะครับว่ากำลังเข้าอยู่ในโหมดตอนนี้เข้าแล้วครับเห็นไหมครับตอนนี้เราขับต่อไปได้นะครับคุณลูกค้าเราอยู่ในโหมด 4 High แล้วนะครับเรายังคงขับเดินหน้าต่อไปได้นะครับเห็นไหมครับแต่ในกรณีถ้าเราจะปรับเข้ามาอยู่ในโหมด 4 Low นะครับตอนนี้นะครับเราต้องหยุดรถก่อนนะครับคุณลูกค้าเราต้องหยุดจอดสนิทนะครับพวงมาลัยเราจะต้องตั้งตรงก่อนนะครับแล้วเราถึงจะมาปรับนะครับกดลงไปนะครับปรับไปในโหมด 4 Low นะครับเสร็จปุ๊บมาดูที่หน้าจอ เห็นไหมครับตอนนี้ระบบเข้ามาอยู่ในโหมด 4 Low แล้วทำการถึงจะออกตัวได้นะครับเห็นไหมครับแล้วรถก็จะมีความหน่วงความหนืดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลครับรถหมดสัญญาเช่าเรานะครับ maintenance ในศูนย์บริการตลอดนะครับทุกระบบของตัวรถนะครับเราตรวจเช็คนะครับให้พร้อมใช้งานและพร้อมจำหน่ายอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องเป็นกังวลเลยครับ มาครับคุณลูกค้าฝนเริ่มเบาแล้วครับเดี๋ยวผมนำเสนอในเรื่องของห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าเดิมจริงไหมดีจริงไหมมาเลยครับคันนี้นะครับฝาเดิมโรงงานนะครับเห็นไหมครับเป็นฝาเดิมโรงงานนะครับ ยังเป็นฝาเดิมอยู่นะครับคุณลูกค้าดูน็อตได้เลยนะครับสีเดิมนะครับไม่มีขยับนะครับเม็ดเลสปอนชัดๆนะครับยืนยันกันด้วยหัวน็อตนะครับ เห็นไหมครับหัวน็อตเนียนๆนะครับไม่มีร่องรอยเลยนะครับคุณลูกค้าดูแถบคานนะครับคุณลูกค้าสังเกตดีๆนะครับสีเท่ากันเสมอๆนะครับหัวน็อตไม่มีร่องรอยการไขนะครับแผ่นเพจนะครับเพจเดิมโรงงานต้องแบบนี้ครับจำหน้าตาเขาไว้ดีๆเลยนะครับแผ่นเพจโรงงานจะต้องเป็นแบบนี้นะครับตาไก่ต่างๆนะครับหรือตัวขอบแผ่นเพจต่างๆนะครับสีจะไม่มีแลบออกมานะครับมันบ่งบอกเลยว่ามันคือสีของคานเดิมโรงงานนะครับดูกระทั่งหัวน็อตไฟด้านหน้านะครับไม่มีขยับนะครับผมเนี่ยดูไล่มาเลยนะครับเม็ดเลสปอนนะครับชัดๆนะครับของคานของเดิมโรงงานยังอยู่นะครับรวมมาถึงตัวนี้เลยนะครับที่ผมบอกนักบอกหนาว่าหากโดนชนเข้ามานะครับตัวนี้อยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับก็คือตัวล็อกฝากระโปรงนะครับเพราะคุณลูกค้าสังเกตไหมครับด้านหน้ากับตัวคานนะครับเขาห่างกันโดยประมาณ 20 ไม่เกิน 30 เซนนะครับแล้วตรงนี้นะครับมันไม่ได้มีอะไรแข็งเลยนะครับคุณลูกค้ามันเป็นคานบางๆนะครับประมาณมิลกว่าๆ2มิลนะครับถ้าสมมุติโดนชนโครมสัก 40 กิโลเมตร 50 กิโลเมตรนะครับผมบอกได้เลยครับมันถึงคานแน่นอนแต่คุณลูกค้าดูเลยครับว่ามันใช่ของเดิมไหมหรือมีการปรับเปลี่ยนมาไหมเห็นไหมครับน็อตที่เป็นอยู่ที่คานหน้าบางๆยังคงเป็นน็อตเดิมโรงงานจุด mark เดิมโรงงานก็ยังอยู่นะครับคุณลูกค้าสังเกตตัวล่างๆนะครับที่เป็นสีดำนะครับเป็นคานล่างอันนั้นยังเป็นคานเดิมอยู่เลยนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับผมบอกแล้วครับว่าคันนี้นี่เดิมเดิมสนิทครับไม่ได้มีประสบอุบัติเหตุหนักนะครับเป็นการปล่อยเช่าและเป็นการปล่อยเช่าระยะสั้นนะครับและเป็นข้อดีกับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถปีใหม่ๆอยู่นะครับคันนี้ เข้ามาแล้วครับ ท่านใดที่เล็ง Isuzu 4 ประตูยกสูงเกียร์ manual 4x4 อยู่ตอนนี้มาแล้วครับเนี่ยดูเลยครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ต้องรีบนะครับ ผมบอกแล้วว่าสวยงามตามท้องเรื่องจริง ๆ นะครับคุณลูกค้าพลาดไม่ได้เลยครับเนี่ยดูได้เลยครับ สวยๆเลยครับเห็นไหมครับดูน็อตฝากระโปรงเนียนๆนะครับ ผมบอกเลยนะ ไม่มีขยับไม่มีอะไรเลยครับคุณลูกค้าดู mark เดิมโรงงานนะครับ ยังอยู่นะครับ ผมบอกแล้วว่าคันนี้นี่เนียนจริง ๆ นะครับ ท่านใดหาอยู่ต้องรีบนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับกับคันนี้นะครับ ผมจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ เรียนกันแบบนี้เลยนะครับเนี่ยคุณลูกค้าดูนะครับไอยังแทบไม่มีเลยนะครับคุณลูกค้า อันนี้คือเป็นเรื่องปกติของอีซูซุเลยนะครับเขาจะมีให้เห็นบางๆนะครับ แต่ไม่มีการพ่นออกมาเหมือนน้ำเดือดนะครับ อันนี้คือเรื่องปกติเลย บอกเลยครับว่าเครื่องยังดีมากนะครับ ท่านใดได้ไปนะครับ ผมพูดได้คำเดียวว่าคันนี้นะครับ ถ้าเปรียบเสมือนรถใหม่ มันคือรถ test drive บนโชว์รูมแค่นั้นเองครับคุณลูกค้า ท่านใดใจร้อนโทรได้เลยนะครับที่เบอร์ 092 378 9472 ครับ ผมเบส RDD Car Center นะครับ ในเครือบริษัทอัคเนแคปิตอลยินดีให้บริการครับ โอเคครับ คุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับ กับการพาเดินดูเจ้า V-Cross นะครับ 3.0 เกียร์ manual นะครับ 4 ประตูยกสูงนะครับ diff lock ไฟฟ้านะครับ ที่สภาพใหม่ที่สุด เนียนที่สุดในสต็อกของทางบริษัท RDD นะครับในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลนะครับเพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถยนต์ตัวไหนรุ่นไหนอยู่นะครับยังไงโทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับซื้อสดข้อดีของเราคือไม่มี VAT 7%ครับไม่มีค่าดำเนินการคุณลูกค้าเสียแค่ราคาตัวรถและค่าโอนกรรมสิทธิ์เพิ่มเติมอีกแค่ 2,700 บาท ทุกอย่างจบครับจบที่ราคานั้นแล้วไม่มีอะไรแล้วครับจัดไฟแนนซ์จัดได้ครับขึ้นอยู่กับประวัติคุณลูกค้านะครับประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับอันนี้เราใช้มาตรฐานไฟแนนซ์ที่เป็นบริษัทชั้นนำนะครับที่อยู่ในท้องตลาดเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้เลยนะครับผมเบส RDD Car Center ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับเน้นย้ำกันอีกที ซื้อขายกับผมตรงไปตรงมาครับลูกค้าทุกท่าน ผมนับถือเปรียบเสมือนญาติครับดีบอกดีชนบอกชน อันนี้คือคติการทำงานของช่อง BRUNO BED Channel เลยนะครับยังไงก็ขออนุญาตขอบคุณแล้วก็ฝากไว้ในช่องฟิตด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปแล้วลาไปเพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ